สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> มาถ่ายคลิป บ่าวหน้าบึง บ่าวหน้าบึงมาขาดหน้า ดังเป็นดัง <laughs> เสียงท่อถึกใจหมอแล้ว เสียงดังเป็นดัง สันตะกร้าครับ ตะกร้าข้าวเจ้าสี่หาให้ เหลียวมันลังงูแหละ ดูดน้ำใส่ครับ น้ำบ่มี รีวิวทอ จัดทอ รถไถ ใหญ่มาใส่เลย บ่าวหน้าบึงขาดหน้า <laughs> เร่ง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  <laughs> โอ้เจ็บแท้เหยียบหยังน้อ สันตะกร้า ธงสุดท้ายครับ แล้วหน้ามันโคกแล้วมาโอ้ ขี่ตม เขายังเจ้าดำนี่น้องนะ
เจ้า
น้องปลานะ
น้องปลานะ
เออ
เจ้ายังบ่เลี้ยว
บ่ เอา พอเลย ทอโคตรลั่นนะครับพี่น้อง เอาซ้ำนี้นะครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม